สวัสดีครับผมชัยอนันต์สิริพัฒนขันธ์สตหลุยชุมพรครับพี่น้องครับ ออกกับท่านประยุทธ์ครับท่านเป็นมาแปดปี มีแต่ความเสียหายประชาชนจนลงจนลง สังคมไทยลำบาก ยาก ที่จะแก้ไขได้แล้วเศรษฐกิจ ท่าน สอบตกเพราะฉะนั้นอย่าพาประเทศให้ลงเหวมากกว่านี้ หยุด รู้จักคำว่าพอไหมครับ เหมือนท่านอดีตนายกพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ ท่านบอกว่าพอแล้ว ท่านเป็นมานานแล้ว ทำไมครับ ท่านอยากจะเป็นนานกว่าพลเอกเปรมใช่ไหม ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าหยุดนะครับ ประเทศชาติเสียหายมากกว่านี้แล้วท่านเป็นมาแปดปี ประเทศชาติเสียหาย หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นไม่รู้เท่าไหร่แล้วกู้อย่างเดียวจนได้ฉายานักกู้แห่งลุ่มน้ำ เจ้าพระยา เสียแล้วประเทศไทยมีแต่กู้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 ประชาชนจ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 น จนไม่มีคำว่าบรรยายแล้วครับท่าน ฝากเถอะครับท่านลาออกเถอะครับท่าน ประเทศชาติจะได้เจริญจะได้เสียหายให้ รัฐบาลที่มาจากพลเรือนมาจากประชาธิปไตยเขา เอานักวิชาการเอานักเศรษฐกิจการเงินการคลังมาบริหารประเทศหยุดนะครับ พอนะครับ ขอร้องนะครับท่านขอบคุณครับจากสตหลุยชุมพรครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ